หนูก็เห็นแล้ว
เปิดกันมาด้วยทุเรียน อันนี้ทุเรียนอะไรนะคะ
กระจิบ
นกกระจิบ
นกกระจิบครับ
แล้วเราก็โชคดีมากนะคะ วันนี้มากับพี่แน่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่บุญธรรมนะคะ น้องฟุ้งฟิงอีกแล้ว <laughs> วันนี้เป็นไงคะสภาพอากาศ
ร้อนมาก ปกติฝนตกทุกวัน
<laughs> วันนี้ล่ะ
วันนี้ฝน
ร้อนจัด
ไม่เมื่อเช้าหนาวนะ พอออกมาเนี่ยคือเหมือนแดดมันออก แต่ว่าเดี๋ยวพี่ว่าฝนน่าจะตกอีกอะ
ดูเหงื่อเราสิคะ
ใช่
ครับ
โอ้วันนี้แบบ
แดดแรงอ่ะ
แดดแรงมาก
มาคนไฟแรงไงเลยร้อน
อ๋อ
มีนาได้
คนไฟแรงทั้งนั้นเลย
มีนาได้เอาเสื้อพี่ไปใส่ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อุ่นดีมากเลย
ดูเหงื่อพี่น้องก็รู้ว่าเสื้อนี้เป็นยังไง
อืม
โห
ครับ
มาตอนนี้ก็คือมีนาพาพี่แน่นะคะ มาที่สวนทุเรียนของพี่สมหมาย แล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่แน่ลงไปชิม แคบหมูนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็จะทำแคบหมูขายด้วย แล้ววันนี้ก็มีพอดีเลย เดี๋ยวจะลงไปถ่ายให้ทุกคนดูกันนะคะ ส่วนทุเรียนเนี่ยก็คือไปดูช่องพี่แน่นะคะ
ขอบคุณครับ
ช่องมีนาถ่ายเยอะละ
เหรอเดี๋ยวพี่ไปชิมแคบหมูกับมีนาที่สวนพี่สมัยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ชิมทุเรียนด้วยนะ
ครับ ชิมได้
ใต้ต้นเลย
ไม่มีนาจะไม่ชิมไอ้ลูกนี้ไม่เอามีนาชิมแบบไหนไปหรือยังที่มีนามาสวนเนี่ย
น้องยังไม่เคยได้กินเลยนะ
ฮะ
จริง
ไม่งั้นต้องชิมให้พี่ดูหนึ่งลูกแล้วเอาลูกนี้ไปเลย
หนึ่งลูกวะ <laughs> อันนี้เขาเรียกชิมหรือเปล่า
ให้เต็มๆเลยหนึ่งลูก
โอ้มีอุปกรณ์แล้วพี่ปอกเลยไหม
เออ เริ่มเลย
เนอะไม่เป็นไรหรอกเนี่ย นกกระจิบเนี่ยน่ารักมาก
อ่า ลุงทำโชว์ดิ มือผมแตกไปรอบแล้วเนี่ยปอกเป็นปอกทุเรียนอ่ะ มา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 ให้ลุงทำโชว์
เราจะให้พี่บุญธรรมนะคะ ปอกนกกระจิบให้เรา เพราะมันอ๋อ
ไปใส่ถุงมือด้วยนะ
พิสูจน์ดูว่า
โอ้
<laughs> เดี๋ยวรู้จัก
พิสูจน์ดูว่ามันจะเน่าไหมตรงนี้
ใช่ค่ะเพราะว่า
มันเน่าไหมมันจะ
มันโดนฝนโดนอะไรด้วย
โอ้แต่มันหอมแล้ว แต่นกกระจิบนี่อร่อยนะ
วันนี้น้องจมูกตันนิดนึง
นกกระจิบนี่อร่อย
ระวังนะโอ้ย
อ๋อต้องอย่างนี้ก่อนเหรอ
ไป ดูสาวที่ว่าใส่ยกทรงตัวเดียวปอกหรือเปล่าเนี่ยท่าเหมือนกันเลยเนี่ย
จริงเหรอคะ
จริงเนี่ยเขาชอบดูบ่อยคนปอกทุเรียน
หืม
เออ เออ ลุ้นลุ้น
น้องไอตะวันนะผมพูดเล่นพี่เอาจริงนะ
ช่องน้องนี่ โดนนะ
เมื่อที่แล้วเป็นไงบ้างไอที่ว่าไปกินส้มตำโดนด่าไหม
ใครกินที่ไหนคะ
ไอที่เราไปกินส้มตำที่สวนจ่าออสอะ
อ๋อ น้องไม่อ่าน
เหรอ
น้องไม่อ่านคอมเมนต์
ที่ว่ามีแต่คนแซวแซวทีมงานพี่บุญธรรมเขาไงที่ว่าน้องคนนั้นเนี่ยที่ว่า
อ๋ออ๋อ
จากนั่งไกลๆเขาเยอะมานั่งใกล้ๆมีนาจ้องหน้ามีนาอยู่อะ
ใช่ใช่แกน่ารักอยู่นะ
ครับ
น่ารัก
นั่นแหละชมไปเยอะเดี๋ยวเขามาตัดจ้าที่สวนพี่เดี๋ยวเขามาใหม่
อ๋อเหรอคะ
รีบเดินลงมาตัดจ้าที่สวนพี่อยู่
โอ้ อันนี้หอมนะ
เออ
แต่น้องไม่ได้กลิ่น
แต่
นั่น แหงอยู่ โอ้
แปลกๆนะจมูกไม่กินเนี่ยคือมันหมายความว่าไงนะมันไอ้นี่เลยนะ
มันแห้งอ่ะ
อ่าเหรอ
ค่ะ กินเบียร์เยอะเกินเนอะโอเค เดี๋ยวดูนะคะ ว่าอันนี้จะสุกไหม สุก จะเน่าไหม
สุก
จะได้กินไหม
สุก
ปอกแบบทนุถนอมมากอะ
กลัวจะเสียบ
กลัวจะเสียบ
เลยทุเรียนไปโดนพุงนี่นะนี่นะ
<laughs> เสียบพุงตัวเอง
ซู พุงนี่ สามีเนี่ยช็อตสำคัญเลยทุเรียนนี่พุงตัวเองล้วนๆเลยนะเนี่ย
เอ้าทำไมทุเรียนมีเลือด วะ
กลัวมากดูดิเอาทุเรียนไปไว้ที่พุงเนี่ยแล้วก็จิ้ม
เออพี่
น้องที่นั่งเนี่ย
เอาตรงนี้พี่
ให้มันดูดีหน่อย
ตรงนี้ เสียวมากเลย
ครับโชว์แมนเนี่ย
โอ้โหงัดไม่ออกเลย
สุดท้ายเป็นไงอ่ะ
พี่วางไหมตรงนี้ น้องลุกให้ละ
มันงัดไม่ออก
เอา
เอา
พี่อยากให้ผมโชว์นะตอนนี้สวนทุเรียนเยอะนะ
ยังไม่เก๋มั้งเนี่ยเก๋อ๋อเก๋แล้ว
เก๋แล้วพี่
เก๋แล้วแต่มันไม่ออก
นกกระจิบไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไม่ มีนะ แก่แล้วไม่ถึงคนปอกนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ทุเรียน
แล้วทำไมมีนาไม่เล่นมุกนี้เนี่ย
พี่จะบอกคนปอกแก่แล้วเขาบอกแก่แล้วแก่แล้วก็บอก
แก่แล้วโอ้
ไม่เจ็บมือเหรอพี่
หือ
หน้ากล้อง
พี่เจ็บมาเยอะแล้ว
หน้ากล้องก็ไปนู่นแหละ หาไอ้สมองอ่ะห้ามเลือดอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยพี่สมัยมา พี่สมัย
โอ้
คือสวนทุเรียนแค่นี้เหงื่อแตกแล้วออกกล้องแล้วรีบวิ่งนะเมื่อกี้เดินผมเห็นนะเหงื่อแตกภาคลิ้นห้อยน่ะ
โอ้โหเอาเสือมาด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บางทีน้องก็อยากชิมก่อนก็เลยให้น้องชิมเขาบอกมาส่วนพี่สมัยยังไม่กินทุเรียน
นกกระค่ะ
แกะไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าอยากจะลองดูฝีมือครับพี่
ลองฝีมือค่ะ
ผมว่าอีกชั่วโมงก็ไม่ได้กินหรอกทุเรียนนี่จะเละเราจะกินทุเรียนกลัวหรือไม่พี่ได้ยินเสียงทุเรียนมัน ไอ้นี่นะ
เละแล้วนะหนึ่งสองสาม
อุ้ยมือ ลุงมือลุงอุ้ย
โอ้สวย
ทำไมเนื้อมันเยอะนกกระจิบ
โอ้
นกกระจิบเนื้อเยอะเนื้อค่อนข้างจะหนา
ป๊าดลุงทำไม่ธรรมดานะ
โอ้ลูกเล็กน่ารักแต่ว่าข้างในคือแบบ
น่ากินนะ
น่ากินน่ากินนึก
เม็ด
ก็พูดไป
ถ้าเม็ดแดงนี่แก่สุดแล้วนะ
พี่ไม่ทำเดี๋ยว ดูมือดู มีเลือดเปล่า มีเลือดอ่ะ
ถุงมือมีนะครับ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้วนะ
ไปละ
อันนี้มีนาชิมไหมหรือว่าไง
ให้
พี่ชิมก่อน
ชิมก่อนเลยค่ะ
พี่อันนี้กันแล้วนะ มีนากินเม็ดนะพี่จะกินเนื้อ
โอ้ <laughs> รักน้องเหลือเกิน
ครับ อันนี้ให้น้องมีนา อันนี้ภูใหญ่ๆนะครับ พี่ไม่เคยกินพันธุ์นกกระจิบนะพี่กินแต่หมอนทองพวกชะนี
อันนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ก็เหมือนกัน
ใช่ครับพี่
โอ้ได้กลิ่นละต้องดมขนาดนี้กันเชียว
เนื้อแน่นมากกำลังกินเลย
พวงมณีอร่อยลูกเล็กแต่อร่อยพวงมณี
เฮ้ย กรอบนอกนุ่มในเลยอ่ะกำลังดีเพราะวันนี้เราโชคดีมากเลยนะคะ
โชคดีมากเลย
น้องมา3-4 รอบไม่เคยกินเลยอ่ะ
เลย
แล้วนี้ได้พันนกกระจิบด้วยนกกระจอก นกกระจิบ
นกกระจิบ
นกกระจิบถูกแล้ว
ถ้าบ้านพี่พันธุ์นกกระจอกไม่ทันกินน้ำครับ
อ้าว
รู้จักไหม
รู้จักค่ะ
คืออะไร
นกกระจอก
กระจอกมากนะ
กระจอกจริงๆ
ยังไม่ทันกินน้ำไปแล้ว อย่ามองพี่ มองอย่ามองต่ำมองสูงๆอย่า มีนาคิดไม่ดีเนี่ย มีนาเป็นคนทะลึ่งอ่ะ
เออพี่ทำให้คิดอ่ะ โอ้อร่อยอร่อย
อย่าไปทะลึ่งช่องพี่นะมันทะลึ่งช่องมีนาไม่ได้อู้นี่นี่
หวานเจี๊ยบ
โอ้สวยมากอันนี้
ไม่ถึงเนื้อ
โอ้นี่นี่
นี่
เกือบถึง
เสียหน่อยไหม
เกือบถึงไม่เสีย
เดี๋ยวให้น้องฟิงชิม
ได้อยู่
กันนะคะ
ไอ้ลองสาวชิมผมชิมแล้ว
แล้วเดี๋ยว
เอานี่ไหม
อ่ะ
ให้น้องชิม
ไปไปพี่สมัยเขาเป็นคนไทยใหญ่ไป
ได้
ใช่
นี่อันนี้ก็นางคำยอด
นางคำยอด
เออ
ค่ะน้องน้องคำยอดค่ะน้อง
น้องคำยอด
โอ้โอ้โอ้จะหลุดแล้วนะ
กำกำกำ
อร่อยอร่อย
เออ
นี่
เก็บเม็ดก่อน
เก็บมีดก่อน
มาแล้วกินใกล้ๆพี่มีนาเขาสิพี่มีนาเขาอุตส่าห์แบบชวนมาเนี่ย
มีนาวอีกไหมครับ
มีนาอีกไหม
อืมกรอบนอกนุ่มใน
เหรอ
ดีอ่ะวันนี้ดี ถึงมันจะร้อนหน่อย แต่เราก็คุ้มละ
ชิมตอนไหนก็ได้
ครับ
เดี๋ยวเราก็ค่อยไปกิน
อืม
แค่หมูอีก
ครับเดี๋ยวพี่ตามไปกินแค่หมู
ค่ะ ดูให้จบคลิปนะคะ
ครับ
มาค่ะ
ฝากครับ
ทุกคน
ยังไม่ได้กิน
ตอนนี้เราจะมาชิม เออเขาให้ชิมไหมเนี่ย เราจะมาชิมว่ะ
ซื้อก็ได้นะครับพี่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเรา
ไปเอาถ้วยมาก่อน
อันเนี้ยก็คือออเดอร์เยอะมากนะคะ
อ๋อ
คือวันวันนี้ทำไม่ทันเลย
น่ะ
จะให้พี่แน่มาช่วยแล้ว
ไม่ถ้ามีนาเป็นเจ้าของพี่จะมาช่วย
อ๋อ ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เราอุดหนุนไปก่อน
ครับ รอดตัวแล้วครับ
รอดตัว
ครับ
เนี่ยค่ะ เยอะมากเลย
เยอะนะ
นอกจากทุเรียนเราก็คือที่นี่มีแบบแคบหมูขายด้วยนะคะ
ครับ
ราคาก็ตามนั้นนะคะ เท่าไหร่นะพี่ตอนอันเนี้ย
อันนี้ของ5 บาทค่ะ
อันนี้ถุง5 บาท แล้วก็อันใหญ่ ๆ ข้างบนนี้ก็คือ
เป็นถุงใหญ่คือแบบว่า
เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้180
180
อ่ะลองชิม
180 บาท
เยอะเยอะเกินไปครับพี่ออน
ไม่เป็นไรค่ะ
มีนาจ้า
นี่อ๋อน้องอ่ะต้องให้พี่กิน
อ้าว น้องกินแล้วเหรอ
น้องยังไม่กิน น้องกินรอบก่อน
อ๋อ
แต่ว่าอยากให้พี่ชิมว่ามันอร่อยไหม
อืม
โอ้
กรอบมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
อร่อยเฉยโอ้ไม่ใช่
อร่อยมาก
อะไรนะ ของพี่อะไรนะคะ พูดไม่ได้แล้วค่ะตอนเนี้ย
น่ากลัวน่ากลัว
อ๋อ พี่น่ากินนี่อยากได้อันนี้เลยอ่ะ ขนมจีนเลยอ่ะ
กรอบไม่ได้กินกับน้ำตกอ่ะซึ่งอยากไปกินกับพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
วันนั้นมีนาซื้อไปเป็นกับแกล้มให้ผมผมรู้แล้ว
จริง
มาจากที่นี่แน่ๆเลย
จริงเหรอคะ
จริง
ต้องซื้อเหรอซื้อตรงไหนนะ
ซื้อให้กี่คนละ
ซื้อให้ทุกคนน้องก็เลยงงเลย
อืมนั่นแหละเหมือนเขารักครั้งนะ
จะได้ไม่ทะเลาะกันนะคะ
นะครับ ดีนะ
อร่อยไหมเนี่ย
วันนั้นรวมตัวคนที่มีนารู้จักไว้ในวงเล่าเดียวกันนะ พี่จะได้รู้ว่าคนไหนเป็นตัวจริงตัวปลอมนะ
ใช่พี่จะดูออกเลย
อืม
จะได้แนะนำตัวกันไง
จะบอกว่าพี่
คนที่หนึ่งนะคะ
พี่ขอเป็นคนสุดท้าย
อ๋อ
ขอเป็นคนสุดท้ายนะ ถ้ามีต่อจากพี่แล้วนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
แน่นะ
ถ้ามีพี่แน่แล้วมีนาจะไม่มีใครอีกเลย
หืม แต่ว่าพูดอย่างเงี้ยคือเดี๋ยววันนั้นมาประมาณสองสามโต๊ะกันดูนะกิ๊กมีนาเขา
ฟ้าจะผ่าไหมนะ ดีนะมีแดดแรงค่ะวันเนี้ย
กิ๊กไม่กลัวไม่กลัวแฟนนะ
เอ้า
กลัวแฟนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพี่เออ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขาเข้าใจไป
นี่ดีละ
เข้าใจถูกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ
ครับ
เนอะ
ถ้าเป็นอันนี้เด็กของ50 บาท
อ๋อ
อ๋อโอ้อันนี้น่ากินเนี่ย นี่ตอนนี้มีอันนี้แล้วนะ
มีโลโก้
นี่ค่ะ
ข้างในลงไป
ใครอยากสั่งก็ตามนี้เลยนะคะ แคบหมูนางคำเอ มูนินนะคะ เบอร์โทร
ไปทิ้งขยะ
โอ้ติดคอ นะครับผม50 บาท
ครับ
เดี๋ยวเราซื้ออันนี้กลับดีกว่าให้แม่
ครับ
ที่บ้านเนี่ยชอบกินมากเลยค่ะ
เดี๋ยวถ้าพี่ซื้อไปฝากคุณแม่หวังว่าจะไม่ข้ามหน้าข้ามตา
พี่ต้องไปมอบให้
คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้านะ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาซื้อไปแล้ว
เอาเหรอ
ค่ะ
พี่ ขออนุญาตไม่ซื้อได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
พูดเล่นอุดหนุนพี่อุดหนุนอุดหนุน
พี่เขาตกใจแล้วนะ
พี่ครับไอ้
ครับ
อันนี้มา
มา
มาสวัสดีสวัสดี
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้
หลาน
อันนี้ลูกชายครับนี่ลูกชาย อันนี้หลาน อันนี้
มาเยอะเลย
มาเยอะเลย
นี่อ๋อลูกกับหลานนะพี่นะ
ลูก
อ๋อถ้ามาวันธรรมดาเราไม่เคยเจอ
มีลูกชายคนเดียวนะครับนี่
ครับอ๋อ
อันนั้นจะเป็นเจ้าของสวนทุเรียน
คนต่อไป
โอนพ่อด้วย
พี่นาสมัครได้นะอยากได้เป็นเจ้าของสวนทุเรียนนี่ได้นะ
เดี๋ยวไปทำลูกสาวก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วค่ะ
ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาสอง